ก็คือดำดอกดังกัน เฮาเป็นลูกพานนั่นเฮาต้องตอบแทนคนบุญแล้ว บุญเสพาเฮาไปสิห่างมีน้อดีล้น เกิดเป็นคนเอาคนหูกตัญญูหูคุณแมน ยามเพิ่นเท่ายามเพิ่นแก่เฮาอย่าปาปล่อยทิ่มสิลอยล่างเพิ่นห่างหนี ในมื้อนี้อายสิพาแก้มเจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาบัดนี้ข่อยสิพาแก้มเจ้าไปเอาแม่ดอกมาเฮือนในน้อง แม่นสิเป็นจักเดือนแม่นสิเป็นจักปีกะสร้างตามน้อน้องสิไปของอน เอาเมื่อเฮือนนั้นกับตาม โอ้ย นางเอ๋ยนางเอ๋ย นางเอ๋ยนางพาเมียสาวผู้ถูกให้ ไปตามไทยอีแม่มัน โอ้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  นาง ล่าเอ้ย ไปน้ำแม่มาอยู่บ้านไผกะว่าหมู่เฮาดีตัวลา ไปทางใดก็อ่อนซ้อนว่าบ่ลืมบุญคุณท่าน แม่ซื้อหมานมยานบ่เอาเข่าเฮือนซานคือเอื่อยใหญ่สันบ่ ย่านคนหูสู่ใส่มารดาไทยนั่นซื้อหมา จังสันละน้องเอ้ย อายสิพาเจ้าไปนำเอาแม่มาอยู่น้ำไผสิว่าจังใด กะสร้าง สิปล่อยเล่าถิ่มคือหมูคือหมาคือซื้อเล่านี่บ่อายว่า แม่นจังใดกะแม่เฮาดอกไปนำเอาเล่ามาอยู่น้ำ
อันนี้ล่ะพี่เอ้ยพี่ โอ้ยได้น้อน้องนี่แล้วแต่อายสิพาบาพาไปดอกพี่เอ้ย ไผสิเป็นแนวใดส่วนนางบ่ลืมใด บุญคุณมานนกดาไต หาแนวใดเอ้ยมาเตียบทอ บุญคุณพ่อมีทอฝ่าหาเตรียมเท่าบ่ลื่นไผดอกพี่เอ้ย แม่นางทุกข์ยากให้แม่นั่นซื้อนั่นคือหมาพี่เอ้ย เพิ่นก็เป็นมารดาหมู่เฮาเพิ่นเพียนเลี้ยง เอื้อยสองคนเขาลืมเสียง บุญคุณน้อบ่โออาวเด้อ น้อ เลี้ยงลูกใหญ่ได้เป็นสาวมีครอบครัวผัวอยู่สอนขันรวยลำคู่สุคน พี่นางเอ๋ย แม่นางจนอยู่พี่ก็เลี้ยงลำมันดาดอกพี่เอ๋ย เอ้ยสองคนบ่หัวซาทั้งไรหนีขันตีปล่อย แม่ซื้อมาไปพอส้นลูกสองคนนั้นขับไหลน้อพี่เอ๋ย สองคนคือเอ๋ยใหญ่ บุญคุณแม่เลี้ยงแต่น้อยสังลืมจอย บ่คิดเห็น บ่คิดเห็น น้อพี่เอ๋ยน้อพี่เอ๋ย อายเอ๋ย
กำลังมวนเลยพ่อแม่พี่น้องสำหรับเรื่องหมาแม่หมานมย่านของชาวคณะปอฉลาดน้อยส่งเสริมและเพชรอุบล
ค่ะ กำลังม่วนเนาะค่ะอาจารย์แต่ว่าเวลาของเฮานั่นติดรวดเร็วเหลือเกินแต่ว่าข่าวดีว่าสั่นสำหรับพี่น้องที่กำลังเบิ่งแม่หมานมยันยังติดอกติดใจอยู่ก็ต้องติดตามตอนต่อไป แล้วก็ทราบข่าวมาว่า
ครับ อ๋อ
ผู้ที่ล่ำวังหันนะคะที่แต่งตัวเป็นแม่หมาน่ะนะ
บานเย็นสีวงศาสีมาพ่อกับพี่น้องไปสดๆตัวเป็นๆในวันศุกร์ ในเวลานี้แหละครับวันศุกร์เนี่ย
จ้ะ 4 โมงแลงฮอด6 โมงแลงนะคะโดยเฉพาะมื้อนี้นะคะเวลาของเฮาเบิดละจังได๋ก็พ้อกันมื้ออื่น4 โมงแลงฮอด6 โมงแลงมื้อนี้สาวเพ็ญและครูดอยก็ต้องลากันไปก่อน
ใช่เมื่อถึงเวลาจำเป็นต้องล่ามันก็ต้องล่าแล้วตอนนี้นะครับเอาไว้มือไหนจังพอกัน
ค่ะ จ้ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัส ดีครับ
เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงนี้นะคะตามที่อาจารย์ว่าโปรยหัวเอาไว้ว่าเว้าถึงศิลปินแห่งชาติสาขาหมอลำนะคะก็เลยสงสัยเหลือเกินนะคะเพราะว่าศิลปินหมอลำดังๆนี่หลายคนเหลือเกินนะคะแต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเนี่ยได้รางวัลศิลปินแห่งชาตินะคะลูกๆและหลานรุ่นใหม่เนี่ยอาจสิเคยแต่ฟังลำซื่อๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดอาจารย์
ครับ คือศิลปินแห่งชาติที่เฮาสิเว้ามื้อนี้เป็นเฉพาะสาขา
ค่ะ ค่ะ หมอลำ
หมอลำหรือว่าสาขาศิลปะการแสดงด้านหมอลำทางภาคอีสานเฮาก็สิเอามาคุยให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ก็สิเว้าก็เพราะว่ามีที่มาในที่นี้หมายความว่าช่วงต่อไปที่เฮาสิเปิดตั้งแต่ปกติเฮาเปิด
ค่ะ
MV เพลงนั้นเพลงนี้ก่อนลำนั้นก่อนลำนี้แต่ว่าต่อไปในช่วงต่อไปมันสิเป็นลำเรื่องต่อก่อน
จ้า แม่น อ๋อ
ซึ่งลำโดยศิลปินแห่งชาติผู้มีชื่อว่า ปอฉลาดน้อยส่งเสริมหรือว่านายฉลาดส่งเสริม
ค่ะ
ซึ่งได้รับเมื่อปี 2549 นะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาหมอลำคนสุดท้ายของวงการ
อุ๊ย ค่ะ จื่อได้
ก็เลยว่า
จื่อได้อาจารย์จื่อได้ว่าปอสลัดนี่คุณแม่มักหลายค่ะ
บ่ว่าแต่คุณแม่และคุณป้าก็อาจสิมัก
<laughs>
ให้เจ้าล่ำดีมีชื่อมีเสียงนะครับ
มากหลาย ค่ะ
ว่าพื้นถึงศิลปินแห่งชาติในภาคอีสานเฮาทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นทั้งหมอลำเนี่ยทั้งสาขาทั้งดนตรีเนี่ยมันสิมีประมาณบ่แม่นประมาณนะมีถึงหมด6ท่านนำกันคนแรกเลยคืออีพอท่องมากจันทลือครับ
ค่ะ โอ
เป็นศิลปิ้นแห่งชาติ เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษและอดีตเคยเป็นสสจังหวัดศรีสะเกษเมื่อโดนมาแล้วเพิ่นนี่บ่มีหยังแต่ว่าล่ำแบบล่ำด้นล่ำก่อนบ่ล่ำก่อนแล้วล่ำเก่งล่ำ
ค่ะ ล่ำมวนบ่คะ อ๋อ ค่ะ
ก่อนล่ำครูนี่นะครูกับผู้หญิงเนี่ยเพิ่นมีความสามารถทางด้านล่ำแล้วก็จนได้รับคะแนนนิยม
อืม ค่ะ
แล้วก็สมัครเป็นผู้แทนได้เป็นผู้แทนจังหวัดศรีสะเกษโดยที่บ่ต้องลงทุนคือสมัยนี้
ป้าแต่
อีโพทองมากจันทลือซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่แต่เพิ่นไปพำนักอยู่ที่อุบล
อ๋อนี่ล่ะที่เนาะ
โดยวัย80เท่าใดผมบอก
80เท่าไหร่คะ
86 86 ประมาณ86 แล้ว
ป้าเพิ่นคือยังแข็งแรงอยู่เนาะจ้ะ
ก็บ่แข็งแรงแต่ว่าเพิ่นยังมี
เป็นจั่งใด ออดเจ็บออดแอดแอดอยู่บ่คะ
ก็บ้างเพราะว่าตามวัยชรามันเป็นปกติอยู่แล้วเนาะธรรมชาติครับ
จ้ะ แม่นอยู่ค่ะอาจารย์ นะคะผู้แรกเลยแม่นบ่ค่ะแต่ว่าหนูก็เพิ่งได้ยินจากอาจารย์เนี่ยนี่เพราะว่าหนูฮู้อยู่ว่าคุณอาปอสลัดน้อยจังซี่ก็พอฮู้อยู่นะคะแต่ว่าอันนี้ผู้แรกที่เว้าถึงโอ้อายุหลาย
ครับ อาจารย์ท่องมากจันทลือ
ค่ะ
แล้วถัดมากับอายุกับไล่เลี่ยกันนะประมาณเกือบ80คือกันอีพอเคนดาเหลา
อ๋อค่ะ
อาจารย์เคนดาเหลาเจ้าของก่อนแต่งสังหารสาวอันลื้อลั่นแต่งสังหารสาวลื้อลั่นเรื่องลื้อว่าซั่นต่อ
ป้า ติโตเนี่ยค่ะอันนี้ผู้ที่สองเกี่ยวกับสาขาหมอลำโดยเฉพาะเลย
หมอลำโดยเฉพาะอีพอเคนดาเหลานี่เพิ่นมีแม่บ้านหรือมีพัญญาเป็นหมอลำนำกันคืออีแม่บุญเพ่งไฝผิวชัยซึ่งอีแม่บุญเพ่งไฝผิวชัยนี่เพิ่นก็ได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติคือกันแต่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
3-4 ปี
อืมที่ผ่านมา
นะครับคือแม่บุญเพ่งฮะแล้วถ้าจากอีแม่บุญเพ่งกับถ้าจากอาจารย์เคนก็เป็น
ค่ะ
อาจารย์ชวีวันดำเนิน
ค่ะซื่อนี่ก็คุ้นหูอยู่ค่ะอาจารย์
ดังมากล่ำก่อนยังหัวบอกก่อนไอชีวิตชาวนาตอนหนึ่งชีวิตชาวนาตอนสองโอ้ยล่ำเราเห็นภาพ
ค่ะ อ๋อคือได้รับความนิยมบ่ค่ะอาจารย์เลยมีตอนที่หนึ่งมีตอนที่สองค่ะเนื่องจากว่าตอนที่หนึ่งนี่คนได้รับความนิยมหลายๆแล้วจึงมีตอนที่สองเกิดขึ้นมาบ่ค่ะ
มโนภาพ ถูกต้องแล้วก็เป็นกอลัมน์ที่ฟังแล้วได้มโนภาพเพื่อนผู้ครูบาอาจารย์เพื่อนผู้เขียนกอลัมน์ให้ทีวีล่ำนี่เพิ่นเป็นผู้ที่มีความสามารถอย่างใหญ่หลวงว่าสันเถาะเพิ่นก็ได้เราโดยเฉพาะยิ่งโตอาจารย์ชวีวันนี่เพิ่นกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ทำงานเป็นข้าราชการคือกันแล้วก็ได้รับการเชิดชูเกียรติแล้วก็ได้รับ
ค่ะ
ปริญญาเอกกิตติมศักดิ์หรือว่าเป็นด็อกเตอร์ก็ได้ทั้งสองใบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ่า
มหา อุดม
อยู่
เดี๋ยวร้อยเอ็ดหนึ่งใบแล้วก็ที่ขอนแก่นอีกหนึ่งใบรวมเป็นสองใบเป็นด็อกเตอร์สองสถาบันว่าสันต่อด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์เพราะฉะนั้นจึงถือว่าอุ้ยบ่ธรรมดาสำหรับอาจารย์
อยู่ร้อยเอ็ดบ่ค่ะ ป้าติโต บ่ธรรมดาที่เว้ามานี่บ่ธรรมดานะคะแต่ละคนแต่ละคน
ชวีวัน แล้วก็หลังจากนั้น
ผู้ใดคะอาจารย์
ก็ยังมีอีพอเปิ้งฉายรัศมีเพิ่นได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็น
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาด้านดนตรีเพิ่นนี่เป็นผู้เทศโปงลางสร้างโปงลางให้มีชื่อเสียงจังหวัดกาฬสินธุ์นี่โปงลางดังย้อนเพิ่นย้อนอีพอเปลืองว่าซั่นเถาะ
อ๋อค่ะ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเฮาแล้วเพิ่นไปสวรรค์แล้ว
ค่ะแต่ว่ากับโป่งล่างนี่ก็ขึ้นสื่อก็ยังดังอยู่นะคะซึ่งมีวงโป่งล่างน้องใหม่ที่เอามาเล่นเอามาแสดงก็ยังให้เห็นกันอยู่ก็โด่งดังมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ ครับแล้ว